ขอแต่งรอแล้ว
ชื่อตามบัตรประชาชนชื่อวุ่นยางสง่า
จำนงเจริญใจ
แม่สาย
คุณแม่
แม่ชื่อปทุมวันผู้ธนทรัพย์
สุภาพรค่ะ
ให้ฝึกฝนวินัยให้สัตย์ซื่อต่อพระเจ้า
ได้เดินตามทางของพระเจ้า ทำมาหากินกันอย่างซื่อสัตย์สุจริต
ทำงานด้วย ขยันขันแข็งอดทน และซื่อสัตย์
เดินกับพระเจ้าสม่ำเสมอทุกวัน
อยากหนุนใจลูกหลานนะการเดินติดตามพระองค์พระองค์ มีแต่จะยกชูเราจะสูงขึ้นทางเดียวเราจะไม่ต่ำลงแน่นอน
ให้เชื่อพระเจ้าให้ใจเย็น
ๆให้เขาเปิดใจให้เขารับเชื่อพระเจ้า
เจ้าดีนะคะ พระเจ้ารักเราค่ะถ้าเรา ถ้าเรารู้จักพึ่งพาพระเจ้าเราเดินกับพระเจ้าจริงๆเราสนิทจริง เราจะเห็นความมหัศจรรย์ของพระเจ้ากับเราในชีวิตเรา
ต้องมีพี่เลี้ยงด้วยนะ พี่เลี้ยงนี่จะเป็นคนที่สอนและเตือน
ให้เข้มแข็งกับพระเจ้านะเติบโตกับพระเจ้า มีอะไรเราไม่เก็บไว้ในคือเราไม่เครียดอ่ะเออเราทำวันนี้ให้ดีที่สุดปัญหาอะไรเราจะไปได้ผ่านไปได้
รักษาสุขภาพให้ดีนับถือพระเจ้าเป็นที่ตั้ง
โอเคได้ขอบคุณครับ
ครับผม
โอ้ยฟันบะมี่เนาะ
น่ารัก อย่างนี้แหละน่ารัก
ฟันบะมี่เลยเนี่ยโอ้ยเนาะ